สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คาบเรียนที่ 2 สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 แล้วนะคะนักเรียนเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้แบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์เล่ม 2 นะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์เล่ม 2 วันนี้เราจะมาเก็บคะแนนในหน้า 38 และหน้า 39 นะคะ ซึ่งเราจะเก็บคะแนนข้อ 10 จนถึงข้อ 15 จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำข้อ 1 ถึงข้อ 9 ไปแล้ว คราวนี้เราจะมาทำข้อ 10 จนถึงข้อ 15 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับการเก็บคะแนนวันนี้จะเป็นการเก็บคะแนนแค่ 6 คะแนนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อ 10 ค่ะ เริ่มเลยนะคะ นักเรียนใช้การวงกลมเลือกข้อที่ถูกต้องนะคะ เอาละข้อ 10 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องกอไก่ เสียงเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทาง ขอไข่ ฟ้าผ่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น คอควาย เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงได้ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องกอไก่ เสียงเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทาง ขอไข่ ฟ้าผ่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น คอควาย เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่ทำให้เกิดเสียง ข้อใดที่กล่าวไม่ถูกต้องให้นักเรียนวงกลมได้เลยค่ะ ข้อ 11 เสียงในข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ เสียงในข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติกอไก่เสียงน้ำตก ขอไข่เสียงรถไฟ คอควายเสียงเปียโน เสียงในข้อใดเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติกอไก่เสียงน้ำตก ขอไข่เสียงรถไฟ คอควายเสียงเปียโน ให้นักเรียนวงกลมเลือกข้อที่ถูกต้องได้เลยนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ ต่อไปเป็นข้อ 12 นักเรียนสังเกตภาพนะคะ เป็นภาพที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังดีดกีตาร์นะคะ จากภาพ นักเรียนคิดว่า มีเสียง เกิดขึ้นหรือไม่ เพราะอะไร จากภาพนักเรียนคิดว่ามีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะอะไร กอไก่ เกิดเสียง เพราะนิ้วมือสั่น ขอไข่ เกิดเสียง เพราะสายกีตาร์สั่น คอควาย ไม่เกิดเสียง เพราะนิ้วมือไม่สั่น จากภาพนักเรียนคิดว่ามีเสียงเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะอะไร กอไก่เกิดเสียง เพราะนิ้วมือสั่น ขอไข่เกิดเสียง เพราะสายกีตาร์สั่น คอควายไม่เกิดเสียง เพราะนิ้วมือไม่สั่น นักเรียนวงกลมเลือกข้อที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อ 13 ข้อ 13 ข้อใด ไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้อใด ไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้น จากแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น กอไก่เสียงพลุ ขอไข่เสียงนกร้อง คอควายเสียงแตรรถยนต์ ข้อใดไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดเสียง ที่มนุษย์สร้างขึ้น กอไก่เสียงพลุ ขอไข่เสียงนกร้อง คอควายเสียงแตรรถยนต์ นักเรียนวงกลมเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ข้อ 14 นักเรียนเห็นตำแหน่งของกุล กุลก็คือตรงนี้นะคะ กุล มีน แล้วก็ใหม่ไหมคะ สามคนนี้เขายืนอยู่คนละตำแหน่งกันเลย คำถามก็คือ จากภาพ ถ้า A เป็นแหล่งกำเนิดเสียง ใครจะได้ยินเสียงบ้าง จากภาพ ถ้า A ก็คือวิทยุตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งกำเนิดเสียง ถ้า A เป็นแหล่งกำเนิดเสียง ใครจะได้ยินบ้าง กอไก่ ใหม่และมีน ก็คือสองคนนี้นะคะ ใหม่และมีน ขอไข่ มีนและกุล ก็คือตรงนี้ค่ะ มีน แล้วก็กุล คอควาย กุล มีน ใหม่ คอควาย กุล มีน และใหม่ จากภาพ ถ้า A เป็นแหล่งกำเนิดเสียง ใครจะได้ยินเสียงบ้าง กอไก่ ใหม่และมีน ขอไข่ มีน และกุล คอควาย กุล มีน และใหม่ นักเรียนเลือกวงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 15 ข้อสุดท้าย จากข้อ 14 เพราะเหตุใด บุคคลเหล่านั้น จึงได้ยินเสียง จากแหล่งกำเนิดเสียง จากข้อ 14 เพราะเหตุใด บุคคลเหล่านั้นจึงได้ยินเสียง จากแหล่งกำเนิดเสียง กอไก่ เพราะเสียงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ขอไข่ เพราะเสียงเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทาง คอควาย เพราะเสียงเคลื่อนที่ขึ้นและลงเป็นจังหวะ จากข้อ 14 เพราะเหตุใดบุคคลเหล่านั้นจึงได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง กอไก่เพราะเสียงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ขอไข่เพราะเสียงเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทาง คอควายเพราะเสียงเคลื่อนที่ขึ้นและลงเป็นจังหวะ ข้อใดถูกต้องนักเรียนวงกลมได้เลยนะคะ เอาละค่ะ จบแล้ว 15 ข้อ ใครที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปทั้งสองหน้านี้ ส่งให้กับคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ